ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับผมเอสถาเศษ รวมรายได้เสริมฟรีทุกชนิดนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แอป Fronto นะครับFronto คืออะไรนะครับ ก็คือแอปเหมือนเดิมครับ แลกแต้มธรรมดาทั่วไปดูวิดีโอแลกแต้มเป็นเงินสดครับ ไม่รีรอครับ มาถึงเปิดแอปมาโหลดแอปคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ เปิดแอปเรียบร้อยแล้วกด Continue with Facebook ครับ โอเคครับ เมื่อเรามาอยู่ที่หน้า Facebook เราก็กดดำเนินการต่อครับ นะฮะ จากนั้นก็รอโหลดสักครู่นะครับ โอเค เขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับ โอเค จากนั้นกด Done ครับ เขาก็จะบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ มี Action Button ก็คือดูวิดีโอไปที่เว็บหรือดาวน์โหลด หรือว่า Slide to Unlock นะครับ นี่เขาก็จะบอกวิธีการนะครับ ก็คือ Hold and Drag นะครับ กดค้าง and drag right drag left drag right อะไรเงี้ยครับ เราก็ดูเอานะครับ Good job นะฮะ โอเค เขาบอกอันนี้หน้าจอมันก็ล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นเราปัดไปทางซ้ายมือครับ เพื่อปลดล็อกหน้าจอนะครับ ได้รับ 20 point นั่นเอง ข้อความเตือนละ ได้ 20 point ครับ โอเค พอเข้ามาก็เป็น Daily Check-in Reward นะครับ ก็คือเป็นเช็คอินรายวันนะครับ วันแรกนะครับ ได้ 500 point นั่นเองนะครับ แล้วกด Earn เลย โอเค นะครับ นะฮะ ได้มาละ 500 point นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าวันที่ 2 ได้เท่าไหร่ ได้ 100 วันที่ 3 ได้ 100 4 ได้ 100 5 ได้ 101 6 ก็ได้ 101 วัน อ๋อ ไม่ใช่ 6 โทษทีครับ วันที่ 6 ได้ 500 นะครับ ส่วนวันที่ 7 ได้ 1,000 point นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อัปเดตแล้วเป็น 580 นะครับ 580 point นั่นเองนะครับ โอเค ส่วนเรื่องการรับแต้ม 1,250 นะฮะ เราก็เข้ามาที่เฟืองนะครับ มาดูในโหมดของ Referral นะฮะ Referral ไปที่ Enter Referral Code นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เลยครับ รหัสนี้นะครับ S ถาเศษนะครับ กด Submit ได้เลยครับ Congratulation นะครับ your friend and your both earned นะครับ คุณและเพื่อนของคุณได้รับทันทีนะครับ 1,250 แต้มนะครับ Do you want to earn more point คุณต้องการจะเพิ่ม คุณต้องการจะรับเหรียญเพิ่มอีกไหมเขาถามอะไรอย่างนี้ ถ้าเรากดว่า invite friend ก็คือเขาก็จะให้เราไปแชร์กับเพื่อนของเราอีกทีหนึ่งซึ่งนี่ครับคือโค้ดของเรานะครับ PRUSE อันนี้คือคนละโค้ด อันนี้คือโค้ดของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งดูโค้ดของเราดูตรงไหน โอเค ใครทักมา Look from Fronto นะ โอเค ช่างเขานะครับ Invite เรามาดูที่ invite friend ครับ นี่ครับคือโค้ดของเราที่ให้คนอื่นใส่ต่อแล้วได้ 1,250 แต้ม win-win ทั้งคู่นะครับ เขาได้เราได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตอนนี้เขาบอกว่าได้แล้ว up เป็น 1,830 แต้มนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆนะครับของแอปกันนะฮะ Point History นะฮะ Point History เราก็บอกเขาก็จะบอกประวัติการได้ point ของเรานะครับ นี่มีอะไร มี Every Her ก็คือการปลดล็อกนั่นเองนะครับ Daily Check In ก็คือที่เราเช็คอินตอนเข้ามาตอนแรกนะ Event Point Event Point นี่ ดูการสอนเมื่อ step แรกที่ผมเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ นะครับ ตรงนี้ Referral Point ที่ได้เมื่อกี้เลยใส่โค้ด S ถาเศษนะครับ ESTA นะครับ และ SED นะครับ ใส่โค้ดนี้เท่านั้นนะครับ โอเค อ่ะ มาดู My Wallet ต่อมีอะไรไหม ยังไม่มีอะไรให้เรานะ My Wallet ตรงนี้นะฮะ ดูซิ PayPal go to redeem ดูซิ ตรงนี้ก็จะเป็นแต้มที่ให้เราถอนนั่นเองนะฮะ แต้มให้ที่เราตรงที่เราให้ถอน ไม่ใช่ที่เราให้ถอน แต้มที่เขาให้ถอนนะฮะ เราสามารถถอนได้ 1 US ใช้ 10,000 แต้มนะครับ 10,390 แต้มนั่นเองนะฮะ ถอน PayPal นะมี 3 US นะครับ 5 US แล้วก็ 10 US และ 20 US นั่นเองนะครับ อันนี้คืออะไร Enter your PayPal account นั่นเองนะฮะก็เราก็ใส่อีเมล PayPal ของเราเข้าไปในนี้นะครับ ว่าเป็นอีเมลอะไร แล้วก็กด submit ไปนะครับ เรามาดูเมนูเฟืองกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี My Account นั่นเองนะครับ Edit Personal ครับ ก็คือเขาก็อันนี้ข้อมูลที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ Enter your PayPal ID เราก็ใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะยังไม่ใส่นะครับ เราก็ใส่ได้เลย PayPal link ใครยังไม่มีก็ไปสมัครครับ มี Change Password นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ Change 2 ตัวนี้เปิดไว้นะครับ เป็น Unlock Screen ครับ ได้แต้มเพิ่มนั่นเองนะฮะ โอเค มีอะไรอีกนะครับ เรามาของหน้าของ Earn More นะฮะ Earn More นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำเงินเยอะแยะนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็เลื่อนมาล่างสุดเลย More offer นะครับ Base your point and earn นะฮะ เราก็กดดูได้เลยนะครับ Earn more นะครับ continue ไป อ่ะ no offer นะฮะ ช่วงนี้ no อยู่ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อ มีไหม ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เราเพิ่ม point นะครับ นี่ Mobile Strike นะครับ Mobile Strike Build Your Base Level 6 ก็คือเล่นเกมเนี้ยให้ถึง Level 6 แล้วรับไปเลย 1,000 point นะครับ เราก็กดเข้าไป ใช่ไหม ถ้าเราต้องการจะทำ เราก็กดเข้าไป อ่ะ พอเรากดเข้ามาปุ๊บ เราก็ติดตั้งแล้วเราเล่นให้ถึงเลเวล6ครับ เราเล่นให้ถึงเลเวล6เดี๋ยวมันก็จะ โอ้ ขอโทษทีครับ เดี๋ยวมันก็จะให้เรา 1,000 แต้มนั่นเอง ซึ่งผมจะยังไม่ทำให้ดูเพราะว่าเสียเวลานะครับ เสียเวลานะฮะ เนี่ยครับ 6,000 point ก็มีเนี่ย ดาวน์โหลด the best ebook นะครับ แค่ดาวน์โหลด ebook เราก็ได้แล้ว 6,000 point นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกทำได้ โอเค นะครับ ในหน้าของมันก็มีประมาณนี้นะครับ เราสามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะครับ โดยการกดแชร์ผ่าน Facebook Messenger Twitter นะฮะ Message ต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับผม เนี่ยมี Line มี SMS อะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้สมัครหรือโหลด ให้คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลย และใส่รหัส S ถาเศษเท่านั้นนะครับ ESTASED เท่านั้นนะครับ รับไปเลยครับ 1,250 แต้มนั่นเองนะครับ ใครได้แต้มเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามีเท่าไหร่กันแล้ว ส่วนเรื่องของการถอนเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้าง To move top up นะครับ To move top up DTAC AIS PayPal Visa นะครับมีหลายช่องทางนะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถ donate เขาได้ด้วย ซึ่งยังไม่ได้ตอนนี้นะครับ ยังไม่เปิด เราสามารถ donate เขาได้นะครับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Daily Reward ตรงนี้ก็เข้าแอปทุกวันนะครับ เพื่อมารับแต้มนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ S ถาเศษนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ